สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงวิชาสังคมศึกษา เราจะมาเรียนเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงข้อความในพระพุทธศาสนาที่ใช้สอนใจเพื่อให้ปฏิบัติตามค่ะสำหรับในชั้นนี้นักเรียนจะได้เรียน2หัวข้อด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หัวข้อที่1นะคะ นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา แปลว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ นั่นก็คือการที่เรารู้บุญคุณของผู้อื่นที่มีต่อตนเองนะคะ แล้วเราแสดงออกด้วยการตอบแทนบุญคุณ นั่นหมายถึงว่าเรามีความกตัญญูและแสดงว่าเราเป็นคนดีค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น นักเรียนนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ยามที่ท่านเจ็บป่วยหรือยามที่ท่านไม่สบายนะคะ และช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นก็หมายถึงว่านักเรียนมีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ 2. พรัมมาติมาตาปิตโร แปลว่า มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร พ่อแม่นะคะนักเรียนเป็นผู้ให้ชีวิตแก่ลูกนะคะ แล้วก็เลี้ยงดูลูกตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ คอยทำทุกอย่างเพื่อลูกนะคะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะใช้หลักความจริงอันยิ่งใหญ่ 4 ประการนะคะ ในการอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนลูกนะคะ ให้เป็นคนดี หรือเราจะเรียกว่าหลักพรหมวิหาร 4 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหลักพรหมวิหาร 4 มีอะไรบ้าง หลักพรหมวิหาร 4 นะคะ ประกอบไปด้วย 1. มีความเมตตาค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปรารถนาให้ลูกมีความสุขค่ะ 2. มีความกรุณานะคะ คือคุณพ่อคุณแม่จะช่วยเหลือให้ลูกมีความสุขความเจริญค่ะ 3. มุทิตาค่ะ คือยินดีกับลูกเมื่อเห็นลูกมีความสุขค่ะ และ 4. อุเบกขา คือวางใจเป็นกลางไม่ซ้ำเติมลูกเมื่อลูกทำผิดค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าหลักพรหมวิหาร 4 นะคะ นั่นก็คือเป็นหลักความดีที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้อบรมเลี้ยงดูสั่งสอนเรานะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ